สวัสดีค่ะ วันนี้มด ทีวีเลยนะคะ ก็จะมา สอนทำมาม่าคาโบนาร่าเบนโตะนะคะ อุปกรณ์ก็มีน้ำร้อน แล้วก็มาม่า อันนี้แช่ไว้แล้วนะคะ ช้อนส้อม มีเบนโตะรสอะไรก็ได้ กรรไกร นมจืด เครื่องปรุงและชีสนะคะ
รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะ
รอ รอ รอให้เส้นมาม่ามัน มัน
เดือด
ดีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ลืมบอกก็คือกระเทียมนะคะ กระเทียมที่ทอด อ่า เมื่อเส้นเริ่มได้แบบนี้ประมาณสัก ห้าหก นาทีนะคะ แล้วก็จะแกะชีสใส่ลงไปนะคะ หนึ่งแผ่น อืม อร่อย ตรงไหนอีกอะ
เดี๋ยวเรามาดูตอนที่แกะเสร็จเลยค่ะ
นี่ค่ะพอ
อืม
นี่ค่ะ พอเราเอาชีสใส่มาม่านะคะ แล้วเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูตอนใส่เครื่องปรุงเสร็จเลยค่ะ
นี่ค่ะ เราก็ใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาใส่นมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ใส่นมเสร็จเลยค่ะ โอเคเอาไปเถอะจะได้มันจะได้ไม่เละไม่
ใส่ทีละ
ฮะ
แก้วมันตัวละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่คนละครึ่ง
ประมาณนี้มาก ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย บอกแค่นี้แหละ
โอ้ยเขาใส่เยอะเกิน
โอเค ถ่ายสิจ๊ะ
เดี๋ยว
เนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ นี่ค่ะ เราก็ใส่เป็นตัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่กระเทียมเลยค่ะ กระเทียมเราใส่ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาดูน่ากินมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ รสชาติ อร่อยค่ะ
แล้วก็บอกแล้วก็
นี่ค่ะ
แล้วก็บอกว่า
อร่อยมากเลยค่ะ อร่อย อร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปทำกันนะคะ สำหรับวันนี้ มดขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย